สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูปุ่มต่างๆ accessory ต่างๆนะครับว่าตรงไหนเป็นยังไงสวิตช์ยังไงสตาร์ทยังไงเติมน้ำมันแบบไหนนะครับสำหรับเลื่อยยนต์สองจังหวะแบบแรงๆนะครับให้แรงม้ามามาเกือบเกือบหนึ่งแรงม้านะครับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับเลื่อยยนต์ขนาดเล็กแบบไม่ต้องขอใบอนุญาตใดๆเลยนะครับบาร์แล้วก็ได้บาร์ยาวด้วยนะครับนี่บาร์ยาวถึง สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับเกือบเกือบสิบสอง นิ้วเลยนะฮะคือถ้าเกินระยะนี้ไปพี่ๆต้องไปขออนุญาตนะครับก่อนที่เพื่อนๆพี่ๆจะสตาร์ทเครื่องยนต์แน่นอนนะครับว่าจะต้องเปิดโช้คอ่าปุ่มนี้คือก้านโช้คนะครับดึงอย่างนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นคันสตาร์ทนะครับเพื่อนๆสตาร์ทก็ดึงตรงนี้นะครับดึงอ่าประมาณนี้อันนี้คือการดึงสตาร์ทแต่ว่าสตาร์ทให้ตายยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับเอาเอาลงก่อนทำไมเพื่อนๆรู้ไหมครับโช้คก็เปิดแล้วนะครับอันนี้คือผมบอกตำแหน่งก่อนอันนี้คือก้านโช้คสตาร์ทก่อนที่จะสตาร์ทเนาะเครื่องเย็นโอเคแต่นี้มันต้องมีปุ่ม on off นะครับ on off ก็คือปุ่มสวิตช์เนี่ยไอตัวนี้ก้านเล็กๆนี่มันเป็นโลหะด้วยนะง่ายมากแค่ปลายนิ้วสัมผัสแค่ปลายนิ้วนะครับเปิดบนคือ on ด้านลงคือ off on เสร็จปั๊บอ่ะผมชอบมากๆนะครับก็คือว่าเพื่อนๆสังเกตดูนะเห็นไหมซูมเลยคือตัวมันเล็กมากนะครับคือถ้าดันลงตามลูกศรนี่คือ stop อันนี้เราดันขึ้นเพื่อที่จะสตาร์ทนะครับถ้าเพื่อนๆดึงโช้คสตาร์ทเสร็จปั๊บถ้าเร่งเครื่องนะครับเร่งเครื่องอันนี้คือด้านบนคือเหมือน safety นะครับมืออุ้งมือฮะต้องสัมผัสกดลงไปก่อนเราถึงจะเร่งได้แต่ถ้าเพื่อนๆเร่งปั๊บดูนะหนึ่งสองนี่ฮะก้านโช้คมันจะหุบเข้าไปทันทีเพราะถ้าสองจังหวะเปิดโช้คด้วยไปเร่งคันเร่งด้วยนะครับเรียบร้อยนะครับวูวูวูมันไม่เหมือนเครื่องตัดหญ้าเนาะเครื่องตัดหญ้าไม่มีระบบ safety อย่างนี้นะเครื่องตัดหญ้า จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ก็ดีนะครับพวกเครื่องเหล่านั้นถ้าเพื่อนๆเผลอเปิดโช้คไปเสร็จปั๊บเร่งยังไงก็ไม่มันมันมันไอไอเนี้ยมันมันจะไม่เด้งกลับนะครับก้านโช้คของเครื่องตัดหญ้าจะไม่เด้งกลับนะแต่ว่าเลื่อยยนต์ตรงนี้เด้งเด้งกลับให้อันนี้ผมก็ชอบนะเด้งกลับสวิตช์ on off นะอยู่ตรงนี้จุดไหนอะไรยังไงบ้างครับอ่ะด้านบนใกล้ตาก่อนเลยแล้วกันด้านบนคือเป็นกรองอากาศเดี๋ยวอ่ะช่างหมุนออกให้ดูหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับถ้าได้เครื่องเลื่อยยนต์จากบ้าน NB ไปนะครับเป็นยี่ห้อนี้นะคือจริงๆมันมีหลายเกรดเข้ามาในบ้าน NB มากแต่ไม่ใช่ว่าเราก็จะเอามาแบบส่งให้เพื่อนๆนะถ้าไม่ดีจริงเราไม่เอามาแล้วก็ถ้าราคาสูงมากไปเพื่อนๆลำบากเพื่อนๆเราก็จะคัดเลือกให้มันแบบราคาน่าจับต้องได้และเครื่องดีคุณภาพดีเนาะเปิดมาเสร็จปั๊บนี่คือกรองอากาศเพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะว่าเวลาไปตัดแก่งแต่งกิ่งไม้ตัดไม้ตัดอะไรเนี่ยหมั่นทำความสะอาดกรองอากาศนะผมให้ดูเนี่ยมันขาวๆอย่างนี้เลยนะของใหม่ขาวๆเลยเมื่อเอากรองอากาศออกเสร็จปั๊บนี่คือปลั๊กหัวเทียนนะครับก็ในชุดอุปกรณ์ที่แถมไปมันก็จะมีหัวเทียนอ่ามีที่ขันประแจบล็อกหัวเทียนให้ด้วยนะก็หมั่นดูแลนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องสตาร์ทไม่ติดยังไงก็ลองถอดหัวเทียนมาดูดำไม่ดำเนาะอ่าโอเคช่างใส่กรองอากาศเข้าไปคืนครับสังเกตดูว่ามันขาวนะแล้วมันใสมากมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะที่มันจะแบบเข้าไปในในตัวเครื่องเนาะกรองอากาศอากาศเข้าทางนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะมีอีกสองจุดนะครับให้เราสังเกตแถวแถวใบเลื่อยนะครับแล้วก็ด้านหลังด้านหลังไม่ดูสัญลักษณ์ครับสัญลักษณ์นี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงส่วนนี้คือน้ำมันหล่อลื่นแสดงว่าน้ำมันหล่อลื่นบวกกับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแล้วมาเทใส่กันในนี้โดยใช้แกลลอนตรงนี้นะครับในคู่มือเขาบอกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยฮะต้องใช้ตารางในส่วนของนะครับยี่สิบห้าต่อหนึ่งประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงยี่สิบห้านะครับส่วน น้ำมัน auto lube นะครับหรือน้ำมันสองทีอันนี้เครื่องสอง สองจังหวะนะดังนั้นใช้สองทีนะครับก็ใช้ตาราง rate นะครับยี่สิบห้าต่อหนึ่งประมาณนี้มีคู่มือให้ไปพร้อมนะครับเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอ่ะคราวนี้มาดูด้านหน้าสัญลักษณ์ต่างๆนะครับก็อันนี้เป็นเดซิเบลนะครับซึ่งไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะก็เขาก็บอกว่าตำแหน่งข้างหน้าเป็นท่อไอเสียนะครับแล้วมีเสียงเดซิเบลอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบอยากตัดฟินๆก็หาที่ครอบหูเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ดังมากนะครับเพื่อนๆลองใช้งานดูนะครับอันนี้ท่อไอเสียอยู่ฝั่งนี้ส่วนช่องนี้ปั๊มรอยนูนติดแข้งเครื่องขึ้นมาเลยนะครับก็แล้วก็มีหยดคล้ายๆอย่างนี้ก็คือเป็นลักษณะของการหล่อลื่นตัวเลื่อยโซ่นะครับตัวโซ่นั่นเองสามารถที่จะเอาออกมานะครับแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปได้ก็เทน้ำมันเข้าไปนะครับเป็นน้ำมันของทีที่เราใส่คือเอาไว้เลี้ยงโซ่น้ำมันอะไรก็ได้นะครับน้ำมันที่เพื่อนๆถ่ายน้ำมันเครื่องจากตรงนี้ออกไปแล้วนะครับแล้วก็เอาน้ำมันเครื่องเก่านะมาใส่ก็ได้แต่ว่ามันจะดำนะครับเพื่อนๆไม่ซีเรียสหรือว่าเอ้ยไม่อยากได้ดำก็เอาน้ำมันน้ำมันใสๆน้ำมันที่ไม่ผ่านการใช้งานมาเลี้ยงโซ่ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่นะจะใช้น้ำมันเก่าของน้ำมันเครื่องก็ได้ใบเนี่ยจะขยับไม่ได้ละนะครับมันถูกล็อกนะครับสตาร์ทเครื่องปั๊บเร่งปั๊บอันนี้รอบหมุนปั๊บคือสามารถที่จะผลักดันตัวโซ่กินเนื้อไม้ได้เลยนะครับอันนี้ไม่ขยับแล้วมันเหมือนตัวโซ่ที่อยู่ในในสเตอร์รถอะที่ยังไม่สตาร์ทอะมันขยับมันขยับไม่ได้ถ้าล้อถ้าล้อมันจอดทั้งสองข้างนะมันจะมีการ์ดอยู่อันนึงนะครับก็คือการ์ดตรงนี้ผมก็เรียกว่าเป็นการ์ดแบบเหมือนแบบ safety switch สวิตช์ละกันนะครับถ้ามีเพื่อนๆจับอ่าช่างลองจับดิทำท่าจับดูนะครับตัดไม้ไปอยู่ดีๆนะครับอ่าสมมติว่าไอ้ผ้าแผ่นผ้านี้อันนี้คือท่อนไม้นะครับท่อนไม้ตัดไปปั๊บท่อนไม้กลับหักมาตีตีมือนะครับตีมืออันนี้ฟันนี้มันก็จะตะกุยไปเรื่อยนะครับตามตามเฟืองถ้ามาตีนะครับตีกาดนี้ตีปึ้งเข้าหามือช่างนะครับถ้าตีหงายมาฝั่งนี้ปั๊บปึ้งนะครับไปเรื่อยนี้ก็จะฟรีนะครับก็จะฟรีก็จะขยับได้นะครับมันจะไม่ตะกุยต่อนะครับแรงมันจะลดลงอันนี้เป็น safety นะครับพอเราเคลียร์หน้างานเคลียร์กิ่งไม้เคลียร์อะไรแล้วเสร็จปั๊บก็ดันกลับเข้าเข้าที่เดิมนะครับนี่ก็เป็นการ์ดสวิตช์ให้เรานะครับเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างนะครับไม่งงไม่สงสัยเนาะน่าใช้งาน